Set three two one go shoot เอาละค่ะและลูกนี้นะครับมาดูกันนะครับว่า World Spring Gun ของพี่แอคชั่นหรือว่าจะเป็น Perfect Phoenix ของพี่เบสนะคะ ตอนนี้นะครับสกอร์อยู่ที่หนึ่งต่อศูนย์คะแนนน้องเบสยังนำอยู่ค่ะ เหนื่อยนะคะเหนื่อยนิดนึงนิดนึงค่ะ เอาละครับ ตอนนี้นะคะเสียงเสียดสีนะคะในกลางสนามนี่ดังแล้วทำให้กรรมการรู้สึกเสียวฟันอย่างยิ่งยวดบอกไม่ถูกเลยทีเดียวค่ะ ยังไงคะใกล้จะทราบผลแล้วค่ะว่าเป็น BeyBlade ที่มีชื่อว่าอีหยางและเป็นเสมอใจ
เสมอ
ไม่นะคู่นี้หน้าแม่เลย
ขอยืนโพสท่าสวยๆสักครู่นะคะ ชุดครั้งที่สองลูกที่สองค่ะ โอเค โอเค เตรียมตัว พร้อม ready set three two one go shoot ไปอีกหนึ่งครั้งนะจ๊ะลูกนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเรามีผู้เชี่ยวชาญด้าน BeyBlade ยืนอยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะ เรามาถามเธอกันว่า ครั้งนี้จะมีเสมออีกไหมคะ
ไม่รู้
อ๋อไม่รู้ โอเคค่ะ ไม่รู้แล้วก็มีจุกรูด้วยไหมคะอ๋อไม่ใช่อ๋อไม่รู้ค่ะ แล้วก็มีจุกรูไม่รู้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  <laughs> อย่าน้องเดียนะคะมีความสุขมากเลยนะคะสาลงสาหร่ายนี่ไม่ถามชวนเลย
อืมอืม
<laughs> ล้อเล่นค่ะ
เฮ้ยหมู
ยังไงคะยังไง โอเคค่ะ ชุดครั้งสุดท้ายลูกที่สองค่ะ
เหรอ
โอเคพร้อม ชุดครั้งสุดท้ายลูกที่สองยังเป็น World Spring Gun และ Perfect Phoenix ค่ะ เตรียมตัว Ready set three two one go shoot
แรงเลยค่ะ
อย่าบอกนะคะ Over Phoenix ค่ะและเป็นน้องเบสเข้ารอบ